ลูกศิษย์ทางถวาย
หลวงเปลี่ยนหลวงพ่อแขกสร้างเหรียญนี้ให้เลยเหรอคู่เท่าไหร่ไหร่
ใช่ ใช่ อ่า
คู่เท่าไหร่ สวัสดีครับวันนี้ผมออฟแสนสุขพระเครื่องนะครับเรามาพบกับช่วงเช่าหาพระสวยแท้กับคุณนาฏมหาชัยอีกแล้ววันนี้อะไรมาหลอกขายมาอีกอะ เนี่ย
เดี๋ยว
มีของมาหลอกขายแล้วเนี่ย
นานๆเจอกันทีพี่
นานๆได้ปะทะกันทีมีรอบนี้แหละแสดงว่ามีของเด็ดมาเนี่ยมาหาผมเนี่ย
<laughs> ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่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 
วันนี้เปิดหลังบ้านเลยนะ
อ่า
ไม่ได้เข้าแล้วเพราะอะไรว่านั่งอยู่ข้างในแอร์เย็นไงอยู่นานไงอยู่นานมันไม่ได้นอนไม่ได้พักผ่อน
เออ <laughs> นาน เออ
เรื่องมารบกวนเฮียหน่อย
อ้าวเหมือนเดิมมาก็รบกวน ไม่ใช่ปัญหาหรอกไม่ใช่ปัญหาของมึง
ปัญหาใคร
ปัญหาของกู
วันนี้มีกระไหลเงินมา2 องค์แต่ยังไม่รู้ที่จะจบที่ราคาเท่าไหร่
อ่า
เป็นเหรียญ อันนี้คืออาจารย์
อ่าใช่
ของหลวงปู่แขกวัดนางป่า
หลวงปู่เปลี่ยน
หลวงปู่เปลี่ยนด้วยใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
คือหลวงปู่เฒ่าเก้ายอด
เก้ายอดอ่า
ส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อปลาก้ากระไหลเงิน
ใช่
ส่วนใหญ่เลยนะ
ส่วนใหญ่อ่า
แต่
จำนวนการสร้างน้อยก็จะเป็นทองแดง
ทองแดงผิวไฟ
ผิวไฟอ่า
อยู่ที่ผมแล้วองค์หนึ่งวันนี้เหรียญนี้จะมาแบ่งปันอีกแล้วเป็นเหรียญเนื้อปลาก้ากระไหลเงินองค์นี้ถือว่าสวยเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่
เหรียญนี้สร้างปีอะไร
2498
2498โอ้ยถือว่าปีลึกนะแต่ท่านไม่ได้สร้างเอง
ลึกลึกสภาพสวย ใช่ลูกศิษย์ทางถวาย
ลูกศิษย์ท่านถวาย
ใช่
ลูกศิษย์ดังไหมที่สร้างถวาย
ดังหลวงปู่เปลี่ยนหลวงปู่แขกเนี่ยอือหือ
อ๋อหลวงเปลี่ยนหลวงพ่อแขกสร้างเหรียญนี้ให้เลยเหรอ
ใช่ ใช่
โอ้ก็เหรียญของท่านก็ได้รับความนิยมของสมุทรสาครสูงเลยนะ
ใช่ ใช่ครับ
คือเหรียญของหลวงปู่เปลี่ยนนี่ก็ตอนนี้ก็หายากแล้ว
อ๋อใช่ใช่สวยๆ
หลวงปู่แขกนี่ไม่ต้องพูดถึงหายาก
โธ่ ใช่
อันนี้เหมือนปลดไปจากคอแล้วเนี่ย
<laughs>
นี่อีกองค์หนึ่งเป็นเหรียญอันนี้คือเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่เฒ่าเก้ายอดป่ะ
เออเป็นลูกศิษย์หลวงปู่แขกวัดหนองปลา
อ๋อเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ศิษย์อีกทีนึงอีก
ใช่
ลูกศิษย์ของหลวงปู่แขกวัดบางปลาคือเหรียญหลวงพ่อสมิทธิ์วัดศรีเมือง
เออกระไหลเงิน
ส่วนใหญ่คนจะเห็นเป็นผิวไฟ
ผิวไฟใช่กระไหลเงินน้อย
กระไหลเงินมีน้อย
ใช่แต่กรรมการ
กลับกันอันนี้คือกระไหลเงินเจอเยอะ
ใช่ <laughs> ใช่ใช่
ผิวไฟเจอน้อยอันนี้ผิวไฟเจอเยอะกระไหลเงินเจอน้อย
ใช่ ใช่
จะสร้างปีอะไรอ่ะ
2510
2510
เออ
นี่
แจกกรรมการ
วัดศรีเมือง
อืม
เพราะว่าหลวงพ่อสำริดนี่ขอได้
ใช่
สำริดผล
ใช่ใช่ครับใช่ท่านเก่งเป็นศิษย์เอกของหลวงปู่แขกวัดหนองปลา
ใช่ไหม ท่านเก่งท่านเก่งจริงๆศิษย์เอกหลวงพ่อแขกวัดบางปลาเลย
ครับ
ราคาที่เท่าไหร่
อ่า
คู่เท่าไหร่ไหร่
อ่า
คู่เท่าไหร่
อ่ะอันนี้เอา 9,000
แต่ 9,000
เนี่ย
3,500ไป
ไม่ได้
ไม่เอาครับ ไม่เอาครับ
เออ
เป็นคู่ไปเลยจะได้
คู่นี้มันตีไม่ถูกอันนี้มัน
สมน้ำสมเนื้อหน่อย
ก็ซื้อมาแพงแล้วเราก็ใช้อยู่มันเหลือองค์เดียวด้วยไม่โอ้โห เด็กข้างวัดเลยแต่ผมเด็กข้างวัดแต่ผมไม่ได้ไม่มี
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็หาใหม่ได้
โอ้โห
นี่กำลังตกลงอยู่คู่นี้กระไหลเงินทั้งคู่เลย
อ่า อ่า
ดู
มันไม่ใช่มันแพงนะไม่ใช่ว่ามันถูกนะ
เฮ้ย เท่าไหร่อ่ะกี่บาทล่ะ
เออ ครูนี่แหละแบบนี่เลยนะคำ30 30
30
เออเนี่ยเอา30เลยเนี่ยแค่เนี้ยจะไปแล้วเออไม่เยอะหรอกเออเพราะว่าตำหลักพี่ก็จะมีเต็มอัลบั้มของพี่แล้วผมก็ไม่มีแล้ว พอพาดีมอยู่คนรวยหมด <laughs> คำนี้จริงเออ
ต่อซื้อเลยนะ
เออนะ30แม่งต่อแล้วให้หลานเนี่ยเออจะไปทำหลานแล้วเออ
25ไป
เออเดี๋ยว
25 ไง
ถามที่พี่เอาไป
ก็เนี่ย 5,000 ให้หลวงเท่าเก้ายอด 5,000 หลวงสำริดอ่ะ
เออ
20,000 เป็น 25
สาม 30,000มันยังให้28อยู่เลย
โอ้
เออเชื่อเหอะเอานั่นแหละ30อะจบแล้ว
ไม่ได้ซื้อไม่ไหวดิซื้อไม่ไหวจริง
เอาเอาเท่าไหร่อ่ะก็เนี่ยแหละผม
ก็ 25ไง
ก็ผมขาดทุนไอ้25เนี่ยถึงได้บอกว่า30เนี่ยแล้วพี่เอา ไปต่อ28มันไปชน
28อ่ะต่อให้ 28อ่ะราคาเก่าอ่ะ28ให้28อ่ะ8อ่ะ
ยี่ สาม อ่า
28วันนี้ปิดมา2องค์
เออไปรับร้าน
หลวงพ่อสมฤทธิ์วัดศรีเมือง
อ่ารุ่นแรก
กระไหลหายาก
อ่าก็อะไร
ประกันกระไหลเดิม
ใช่ครับ
โอ้มันแพงกระไหลนี่ ดูนี่แพงกระไหลแค่
ก็ใช่มาแจกกรรมการ
รู้แต่ถ้าเกิดเป็นกระไหลไม่เดิมเนี่ย
เออ อ่า
ต้องคืนกันแหละทีเนี้ย
อ่าอ่าใช่
และนี้ก็คือหลวงพ่อเฒ่าเก้ายอด
อ่า
สร้าง2498
อ่าใช่
อันนี้สร้างพ.ศ.
ใช่10
2510
อ่าใช่
อ้าวจบที่ 28,000 2องค์กระไหลเงิน วันนี้ปะทะเดือดกับ คุณนาถมหาชัย
หมูหวาน
หมูหวานหมูกรอบผมเนี่ยเป็นหมูกรอบแล้วเนี่ยอย่าลืมติดตามดูช่องผมนะครับทางช่อง YouTube ออฟแสนสุข FC นะครับตอนนี้กำลังลงเกี่ยวกับเช่าหาพระสวยแท้นะครับใครมีเหรียญวัตถุมงคลในสายของสมุทรสาครทั่วไปหรือสมุทรสาครยอดนิยมนะครับหลวงพ่อสุดวัดกาหลงเป็นหลักนะครับอย่าลืมติดต่อผมได้ที่เบอร์ 0822986228 นะครับวันนี้ผมออฟแสนสุขพระเครื่องแล้วก็คุณนาถ
มา
มหาชัยต้องรีบไปรับลูก
ใช่
ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ